สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเช้าวันนี้ เราจะยังคงเข้าเฝ้าพระเจ้าผ่านพระธรรมเยเรมีย์ ซึ่งเช้านี้นะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในเช้าวันนี้โดยยืมมาจากข้อที่ ห้าสิบ ว่า จงระลึกถึงพระยาเวห์จากที่ไกล เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ ประชากรของเราเอ๋ย จงออกไปเสียจากท่ามกลางมัน ให้ทุกคนเอาชีวิตของตนรอดจากความพิโรธอันร้อนแรงของพระยาเวห์เถิด อย่าให้ใจของเจ้าวิตกและอย่ากลัว ข่าวลือซึ่งได้ยินในแผ่นดินนั้น เมื่อมีข่าวมาในปีหนึ่ง ต่อมาอีกปีหนึ่งก็มีข่าวมา คือข่าวลือเรื่องความทารุณในแผ่นดิน และเรื่องที่ผู้ครอบครองต่อสู้กับผู้ครอบครอง เพราะฉะนั้นนี่แน่วันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะลงโทษรูปเคารพแห่งบาบิโลน แผ่นดินทั้งสิ้นของมันจะอับอาย และบรรดาชาวบาบิโลนซึ่งถูกฆ่าจะล้มลงท่ามกลางมัน แล้วฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและสรรพสิ่งที่มีอยู่ในนั้น จะร้องเพลงด้วยความชื่นบานเหนือบาบิโลน เพราะว่าผู้ทำลายจะมาจากทิศเหนือต่อสู้กับมัน พระยาเวห์ตรัสดังนี้ บาบิโลนจะต้องล้มลงเนื่องด้วยคนอิสราเอลที่ถูกฆ่า ดังคนแห่งแผ่นดินโลกทั้งสิ้นที่ถูกฆ่าได้ล้มลงเพราะบาบิโลน เจ้าทั้งหลายผู้ที่รอดจากดาบ รีบไปเถิด อย่ายืนนิ่งอยู่ จงระลึกถึงพระยาเวห์จากที่ไกล และให้กรุงเยรูซาเล็มเข้ามาในจิตใจของเจ้า เราอับอาย เพราะเราได้ยินคำเยาะเย้ย ความอัปยศคลุมหน้าเราไว้ เพราะคนต่างชาติได้เข้าในสถานนมัสการแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นพระธรรมที่พูดถึงการพิพากษาบาบิโลนครับ ถ้าก่อนหน้านั้นเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าได้ทรงใช้บาบิโลนมาพิพากษาทั้งอิสราเอล ยูดาห์ และก็รวมทั้ง ชนชาติที่อยู่โดยรอบๆนั้น ซึ่งหลายคนก็คิดว่านี่เป็นการพิพากษาของพระเจ้ากับอิสราเอลและยูดาห์ฝ่ายเดียว แต่ในบทนี้พระเจ้าทรงยุติธรรมได้พูดถึงการพิพากษาถึงประเทศบาบิโลนครับ จากในพระธรรมตอนนี้อย่างน้อยเราได้มีสองบทเรียนที่เราได้นะ ประการแรกก็คือว่า ใครที่เคยทำความชั่วหรือทำเลวอะไรไว้ พระเจ้าจะมีเวลาที่จะลงโทษมัน ในข้อที่ สี่สิบเก้า นะ ได้พูดถึงว่าบาบิโลนจะต้องล้มลงเนื่องด้วยคนอิสราเอลที่ถูกฆ่า ดังคนแห่งแผ่นดินโลกทั้งสิ้นที่ถูกฆ่าได้ล้มลงเพราะบาบิโลน แท้จริงแล้วนะครับ พระเจ้าไม่ได้ตาบอดครับ พระเจ้าเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น ความชั่วความเลวต่างๆที่บาบิโลนได้ทำกับชนชาติอิสราเอล และก็ทั้ง ยูดาห์ และก็รวมทั้งประเทศโดยรอบทั้งหมดนั้น พระเจ้าเห็นหมดครับ นะ พระเจ้าเห็นและบัดนี้พระองค์บอกว่าถึงเวลาละที่สิ่งความชั่วที่บาบิโลนได้ทำนั้นเขาจะต้องชดใช้ ในข้อที่ ห้าสิบเอ็ด ได้พูดต่อไปว่า เราอับอาย เพราะเราได้ยินคำเยาะเย้ย ความอัปยศคุมหน้าเราไว้ เพราะคนต่างชาติได้เข้าในสถานนมัสการแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ ในข้อที่ ห้าสิบเอ็ด ได้พูดถึงนอกจากที่บาบิโลนนั้นนะได้ ทำชั่วต่ออิสราเอล ต่อยูดาห์และประชากรของเอ่อที่อยู่โดยรอบนั้น เขายังได้เหยียดหยามและลบหลู่สถานนมัสการของพระเจ้า ถ้าเราได้ ติดตามในเรื่องของเฝ้าเดี่ยวตลอดมาเราก็รู้ว่าบาบิโลนนอกจากที่จะเข้ามาทำร้ายประชากรของพระองค์แล้ว เขายังเข้ามากวาดต้อนครับ เขาจับปุโรหิตไป เขาจับผู้เผยพระวจนะไป และเขายังริบสิ่งของทั้งหลายที่มีอยู่ในพระนิเวศของพระองค์ไปหมดครับ พูดง่ายๆว่าเขาเหยียดหยามสถานนมัสการหรือพระนิเวศของพระเจ้า นี่คือสิ่งแรกที่เราเรียนรู้ความจริงในข้อนี้ก็คือว่า ใครที่ทำอะไรไว้พระเจ้ามีเวลาของพระองค์ครับ บทเรียนที่สองที่เราได้จากพระธรรมตอนนี้ก็คือว่า ใครที่เคยเหยียดหยามอะไรเอาไว้นั้น สิ่งนั้นจะต้องถูกลงโทษ นี่คือประการที่สองที่เราได้จากพระธรรมตอนนี้ ถ้าเราดูในข้อ สี่สิบเจ็ด เขียนชัดเจนอย่างนี้ว่า เพราะฉะนั้นนี่แน่วันเวลาจะมาถึงเมื่อเราจะลงโทษรูปเคารพแห่งบาบิโลน แผ่นดินทั้งสิ้นของมันจะอับอาย และบรรดาชาวบาบิโลนซึ่งถูกฆ่าจะล้มลงท่ามกลางมัน พระองค์บอกว่าความชั่วใดๆที่ได้กระทำไปนั้น อันแรกจะมีเวลา อย่างที่สองสิ่งนั้นเขาต้องชดใช้ครับ เยเรมีย์ได้พูดกับประชากรของพระองค์ว่าอย่างไร บอกว่าให้พวกเขารีบรีบหนีออกไปจากตรงนั้น เพราะสิ่งใดก็ตามที่เคยเกิดกับอิสราเอลและยูดาห์สิ่งนั้นวันนี้จะกลับมาเกิดกับคนของบาบิโลน เพราะฉะนั้นเยเรมีย์จึงเตือนนะคนอิสราเอลว่าให้รีบหนีออกไปจากนั้น เพราะมิฉะนั้นนะครับอาจจะไปเจอลูกหลงก็ได้ นะและความโหดร้ายนั้นจะไม่แพ้ครับจะหนักกว่าเดิมเสียอีก นี่คือบทเรียนที่เราได้รับทั้งสองบทจากพระธรรมตอนนี้ ถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรบ้างครับ จากพระธรรมตอนนี้บ้าง จากสองข้อที่เราพูดถึงสิ่งที่พระคำตอนนี้ได้พูดถึงนั้นทำให้เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราปัจจุบันสองข้อเช่นเดียวกัน ข้อแรกก็คือว่า พระเจ้ามีเวลาของพระองค์ครับ ผมเข้าใจว่าพี่น้องหลายท่านซึ่งฟังเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้ จำเนื้อเพลงและสามารถที่จะร้องเพลงที่ชื่อว่าในเวลาของพระคริสต์ได้ใช่ไหมครับ เพลงที่มีบอกว่าในเวลา ของพระคริสต์ พี่น้องคงจำเพลงนี้ได้ใช่ไหมครับ พระเจ้ามีเวลาของพระองค์ครับ เมื่อเราร้องทูลขอเมื่อเราร้องขอความเป็นธรรมเมื่อเราร้องทุกข์กับพระองค์นั้น ให้เราเชื่อวางใจว่าพระองค์สดับฟังและพระองค์มีเวลาของพระองค์ครับ และเมื่อเวลาของพระองค์มาถึงนั้นทุกสิ่งจะได้รับการแก้ไข เพราะให้เราวางใจในพระองค์ครับอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าถ้าวันนี้เรามีเรื่องใดที่ไม่สบายใจเราถูกคนเอาเปรียบนะเราจะร้องทูลต่อพระเจ้าเราจะเอาความทุกข์ทั้งหมดนั้นเราร้องทุกข์ต่อพระองค์ พระเจ้าได้ยินครับพระองค์ทรงสดับฟังและพระองค์มี เวลาของพระองค์และเมื่อเวลาของพระองค์ที่มาถึงนั้นจะเป็นเวลาที่เหมาะเจาะที่สุดครับ นี่คือบทเรียนแรกที่เราได้จากพระธรรมตอนนี้ บทเรียนที่สองที่เราได้จากพระธรรมตอนนี้ก็คือว่า ใครที่เหยียดหยามเราใครที่แกล้งเราใครที่ทำร้ายเรานอกจากพระองค์จะมีเวลาของพระองค์แล้ว พระองค์จะตอบโต้แทนเราครับ สิ่งสำคัญที่สุด ที่เราจะต้องทำก็คือว่าในข้อห้าสิบเขียนไว้ว่า จงระลึกถึงพระยาเวห์จากที่ไกลและให้กรุงเยรูซาเล็ม เข้ามาในจิตใจของเรา ภาษาอังกฤษของข้อนี้นะครับผมชอบเขาเขียนดังนี้ว่า Remember the Lord in a distant land. Remember the Lord ให้เราระลึกให้เราจดจำถึง พระองค์ครับ หลายครั้งเมื่อมีใครมาทำร้ายเรา เมื่อมีใครมาแกล้งเรา หรือเราได้รับความอยุติธรรม บางครั้งพวกเราหน้ามืด นะ เราก็คิดอยากจะแก้แค้น เราคิดอยากจะใช้วิธีต่างๆนานาที่จะตอบโต้ แต่พระองค์เตือนเราครับ พระองค์บอกว่า remember the Lord ให้เราระลึกถึงพระองค์ทันที และเมื่อเราระลึกถึงพระองค์จากที่แดนไกลนั้น พระองค์จะจัดการ แทนเราแน่นอน นี่คือสิ่งที่เราได้รับบทเรียนจากพระธรรมตอนนี้ครับ ผมขอบพระคุณพระเจ้านะครับนะหลายครั้งหลายคราวเมื่อเราศึกษาพระธรรมเยเรมีย์เราก็เห็นถึงความชั่วร้ายต่างๆนะที่ประชากรของพระองค์หลงลืมพระเจ้า และพระองค์ทรงตีสอนพวกเขาหลายครั้ง แต่พระองค์ก็มีขอบเขตเวลาของพระองค์ว่า เมื่อพวกเขาถูกจับไปเป็นเชลยในต่างแดนถึง เจ็ดสิบ ปี เมื่อเวลานั้นสิ้นสุดลง พระองค์จะนำพวกเขากลับมา ฉันใดก็ฉันนั้น มาเทียบมาประยุกต์ในชีวิตของเราปัจจุบัน หลายครั้งเราก็หลงลืม เราก็ทำผิด เราก็พลัดพรากไปจากทางของพระองค์ แต่เมื่อเราระลึกถึงพระองค์นั้น พระองค์จะทรง ให้เวลา ที่เหมาะสมกับเราในเวลาที่เหมาะเจาะ และพระองค์จะจัดการปัญหาของเราเมื่อเราระลึกถึงพระองค์จากแดนไกลครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมในวันนี้ ที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า พระองค์จะทรงลงโทษและพิพากษาบาบิโลน ที่เขาได้ทำร้ายต่อประชากรพระองค์และสิ่งนี้ได้สะท้อนให้กับเราว่า แม้ว่าเราได้ทำผิดทำบาปต่อพระองค์ถ้าเราระลึกถึงพระองค์แล้ว พระองค์จะทรง แก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูกต้องในเวลาที่เหมาะเจาะ ขอให้พระธรรมในวันนี้นั้นเป็นที่หนุนจิตชูใจเรา ให้เรายังคงยึดมั่นในพระองค์และเมื่อมีใครมาทำร้ายเราแกล้งเราที่เราจะไม่หน้ามืดตามัวทำด้วยวิธีการของมนุษย์ แต่ให้เราระลึกถึงพระองค์ Remember the Lord พระองค์เจ้าข้าช่วยเหลือลูกด้วยเถิดให้ลูกมีสติด้วยเถิด จึงอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ